บางคนบอกอย่าเรียกลุงเลยเรียกคุณปู่ยังได้
ดูขอดูหมวกว่ายน้ำก่อน
<laughs> นี่ลงไปแล้วนะคะ ท่านอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็โชว์ความแข็งแรงในการว่ายน้ำเนี่ยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตร กองเชียร์เนี่ยรอกันอยู่บนฝั่งอย่างคับคั่งเลยนะคะ
หนึ่งพันแปดร้อยเมตร
แล้วก็รอให้คุณลุงเนี่ยว่ายน้ำข้ามฝั่งไปเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย เมตร เชื่อไหมว่าใช้เวลาแค่ สิบสี่ นาทีเท่านั้น ที่สำคัญนะคะคุณลุงท่านนี้ก็คือคุณลุงเนตร
โอ้โหผิดอย่างแรงเลย
sanguansat เนี่ยท่านบอกว่าเป็นการว่ายเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เออช่างเขาเหอะ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วย จุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ท่าน้ำวัดบางนานอกค่ะ ไปสิ้นสุดที่ท่าน้ำวัดบางน้ำผึ้งในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดยมีสมาชิกในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆจากชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยมาให้กำลังใจคุณลุงกันล้นหลามมากจริงๆ
เปิดช่องเจ็ดเลยเดี๋ยวนี้ปู่เนตรกำลังว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงไปตลาดบางน้ำผึ้งเปิดเดี๋ยวนี้เลยกำลังมาแล้ว
การทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะมีนายเอกราชเกิดแก้วอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นสมาชิกชมรมจักรยานเนี่ยบอกว่าขอร่วมว่ายน้ำไปกับคุณลุงด้วย บางช่วงว่ายเหนื่อยก็นี่ค่ะใช้วิธีลอยคอตีขานะคะ แล้วก็ตลอดระยะทางเนี่ยก็เรียกว่าว่ายตีคู่กันไป
ป้าจ๊ะออกทีวีด้วย
คนหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ดปี
เหรอ
กับคนแก่อายุ เจ็ดสิบปีเนี่ยว่ายตีคู่กันมาจนที่สุดก็ถึงฝั่งที่ท่าน้ำวัดบางน้ำผึ้งเรียบร้อยนะคะ
อ่ะ ไป
โดยที่คุณลุงเนตรเนี่ยขอโทษค่ะ ถึงฝั่งก่อนซะด้วยซ้ำไปนะคะ
นี่
นี่ใช้เวลา
ค่ะขึ้นไปแล้ว
สิบสี่ นาทีเท่านั้นเองอ่ะ
แล้วยังไม่มีอาการเหนื่อยนะคะนี่ยังมีการโบกไม้โบกมือให้กับกองเชียร์ข้างๆด้วย
ครับ
ใช่ น่ารักมากนะคะ
เออ
เพราะว่ามีกองเชียร์ส่วนหนึ่งเนี่ยนั่งเรือเข้ามาชมใกล้ๆด้วยอะค่ะ
ค่ะ
การว่ายน้ำระยะทางเกือบ สอง กิโลนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ คุณลุงเนตรเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะมาลงที่แม่น้ำจริงเนี่ยว่ายในสระมาประมาณสักสองเดือน แต่ว่าการว่ายในแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต ว่ายไปก็กลัวไป กลัวว่าจะเจอกับกระแสน้ำที่แรง ลมที่แรง กลัวว่าในช่วงที่ตัวเองว่ายอยู่เรือจะแล่นผ่านไปหรือเปล่า มันกังวลต่างๆนานา แต่ว่ามีจุดมุ่งหมายสำคัญอย่างเดียวก็คือเป็นการเทิดพระเกียรติทั้งสองพระองค์นะครับ พอทำเสร็จก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ว่ายเสร็จสรรพเรียบร้อยผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์เลยครับ ไปฟังเสียงคุณลุงเนตรกันเลย
ที่ว่ายนี่ก็กังวลแล้วก็ต้องรีบว่าย พอสมควรให้พ้นร่องน้ำลึกให้ให้ให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเอ่อแล้วก็มันยังมีกระแสน้ำไหลก็ยังมีลมพัดคลื่นกระชอกเอ่อเข้าเอาน้ำมาเข้าปากเพราะฉะนั้น ก็ ก็นั้นแล้วก็ยังไปถึงฝั่งมาถึงจุดหมายได้ เอ่อกิจกรรมนี้ทำไปแล้วด้วยความ
มันไม่เปิดมือถือ
เอ่อเรียบร้อยปลอดภัยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะก็ขอขอเอ่อกราบขอบพระคุณ บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ณที่นี้ด้วย
มันเหมือนกับชีวิตของคนเรานะครับ
ค่ะ
คือต้องเจออุปสรรคอะไรหลายอย่าง ถ้ามีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อแล้ว มันก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณลุงเนี่ยต้องการจะสื่อให้สังคมได้รับรู้ก็คือ อยากให้คนไทยหันมาออกกำลังกายให้มากขึ้น เพราะบอกว่าทุกวันนี้ที่ตัวเองสุขภาพดีอยู่อายุเจ็ดสิบนะฮะยังเล่นแท็บเล็ตสอนหลานได้อยู่เลย
ฮัลโหล ลุงออกทีวีช่องเจ็ด
อืม
สมองความจำยังดีอยู่เลยก็เพราะว่าออกกำลังกายมาทั้งชีวิต
จ้ะ ดูแล้วเหรอ
ตรงนี้สำคัญมาก เล่นกีฬาทุกประเภทเพราะอะไร
ยัง ไม่มีใครเปิดไงไอ้หวานบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูรีบเปิดเลยป้า
เห็นเมื่อสักครู่นี้ไหมครับกำลังใจเนี่ยสำคัญ หลานเนี่ยนะฮะ อายุน้อยอยู่เลย อายุยังแบบประมาณ สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ค่ะ
แต่ว่าหลานยังอยู่ไปอีกนาน คุณลุงเน่บอกว่าอยากจะอยู่กับหลานนานขึ้นกว่าเดิม ก็เลยต้องออกกำลังกาย ต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้นครับ
อ๋ออันนี้มันถ่ายที่บ้านแล้ว
โอ้โฮ ออกกำลังกายมาเยอะมาก
เหรอ
เมื่อสักครู่นี้เห็นเข้าแข่งขันคนเหล็กไทยมาแล้วนะคะ
อ่า
อ้าว ก็ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็จะร่างกายสุขภาพแข็งแรงแบบคุณลุงนี้ แล้วก็อย่าลืมต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ค่ะ
โปรตีนเนี่ยสำคัญมาก จะเป็นการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย แล้วเชื่อหรือเปล่าว่าสัตว์ที่มีโปรตีนมากเนี่ยก็คือหนอน
อืม
ทีนี้เขาก็เลยเนี่ยค่ะ เอาหนอนเนี่ยนะคะมาทำเป็นเมนู
ไปแล้วดีแล้ว